ฉันจะตายแล้วเหรอถามหมอเลยอยู่กี่ปีคะอยู่ได้อีกกี่ปีคะแล้วก็เลยบอกกับลูกกับน้องบอกว่าฉันจะเอารูปนี้นะวางหน้าโต๊ะ อันนี้ป้าก็แบบว่าใส่ซิลิโคน จะบอกว่าหายไหมป้าก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะหายนะคะมะเร็งมันไม่มีทางหายไปจากไม่มีทางหายไปจากร่างเราแน่นอนแต่ว่าแค่ว่า ครั้งล่าสุดที่ไปตรวจก็คือมันไม่เจอเพราะว่าเราผ่าเราเอาออกไปใช่ไหมคะผ่าออกไปพร้อมทั้งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็คุณหมอก็เช็คทุกอย่างก็ไม่มีลามณช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงที่ follow up
ไปเจอเทวทูตมาบอกอะไรบางเรื่อง
ค่ะ
เห็นว่ามันเป็นชนิดที่แบบร้ายแรง
วันนี้ออฟคือเทวทูตที่มาบอกข้อความให้เรานะครับ
เป็นตัวที่
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแล้วเนี่ยอย่าไปเสี่ยงแบบเขานะครับอย่าไปประมาทแบบเขาเพื่อที่จะ
แรงเขาเรียกว่าหมอบอกว่าเป็นตัวที่ดุสุดค่ะ
อันนี้คือหมายว่าเราตรวจเจอ
ไปอยู่บนหนทางที่ดีนะอันนี้ต้องขอบคุณกันเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับออฟด้วย
ในระยะที่มันเร็ว หรือว่ายังไง
ใช่
วันนี้ที่เขามาพูดประสบการณ์ผมว่าเราฟังแล้วฟังกับบทสัมภาษณ์ต่างๆอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับแล้ว
บุญนำพา โชคดียังมีบุญอยู่คือไปสะกิดเจอพอดี
ออฟพูดถึงเรื่องของความเดือดร้อนของตัวเองและครอบครัววันนี้อยากให้แดงได้พูดแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะครับว่าไอ้ความเดือดร้อนที่ออฟว่าเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง
มือไปโดน นอนอยู่เอ๊ะ ก้อนอะไรอ่ะ ก้อนอะไรอ่ะเอ๊ะ เป็นแน่เลยเราคิดว่าก่อนแล้ว
อยากให้แดงได้พูดถึงวันแรกด้วยที่ได้รับโทรศัพท์มาว่าออฟเป็นแล้ว
เป็นแน่มันไม่น่า เป็นก้อนได้ก็เลยโทรหาน้องสาวน้องสาวก็นัดเลยแต่พอดีวันรุ่งขึ้นจะไปถ่ายรายการ
ครับ
ร้องข้ามกำแพงพอดีเลยเราก็ต้องไปร้องก่อนเสร็จแล้วก็เลยไปนัด ไปดูพอไปตรวจไปเจาะไปอะไรอะค่ะก็รอผลหมอก็บอกเป็น
พี่ชอบคำแรกที่พูดกับออฟ ที่เจอเขาครั้งแรกแล้วบอกว่าอะไร ไม่เป็นไร
มันแต่ว่ามันเจ็บไหมคะหรือว่า
ใช่ไหม นะ
ไม่เจ็บไงคะก็คือบอกว่า
มันแค่
คือมาเจอสามีตัวเองแล้วเจอสภาพนี้คำแรกที่แดงพูดกับเขาว่าไม่เป็นไรนั่นหมายถึงว่ามันทำให้ความจิตใจเนี่ยมันเบาลงทันทีนะแล้วมันพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน
คือเราไม่ได้สังเกตเพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ มันก็ไม่เจ็บไงเราก็เอ๊ะ อะไรเราก็จับดูลูกเท่าปิงปองเลยอะ ลูกเท่าปิงปองแล้วก็พอเริ่ม
ครับ
ไปจับมันเรื่อยๆมันก็เริ่มเจ็บไงคะก็เลยเอ้ยมันเริ่มแบบ
อา
เจ็บแล้วเราไปคลำมันเรื่อยเลยอ่ะเป็นพะวงไงเท่าปิงปองเลยค่ะลูกปิงปองเลยอ่ะ
ขนาดไหน
ครับ
จับลงไป
นาทีที่แบบรู้ว่าแบบโอ้โฮเป็นมะเร็งตอนนั้น
ใจ
ก็ ปุ๊บแรกเลยทำไมมันต้องมาเกิดกับฉันด้วยอ่ะฉันแบบ ฉันไม่ได้คิดร้ายต่อใครฉันไม่ได้ทำร้ายใครทำไมต้องเกิดกับฉันวะอะไรเงี้ยก็คิดนะทำไมต้องมาเกิดกับฉันวะอ่ะแต่แป๊บหนึ่งก็
แต่เชื่อว่าในช่วงแรกตอนที่ยังอยู่โรงพยาบาลในช่วงแรกๆอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรก
ฉันจะตายแล้วเหรอ แบบเราคิดไงว่า มันยากมากเลยที่จะแบบว่ารอดไปได้อะมะเร็งเนี่ยคือตั้งแต่ฝังใจมาเนาะ
เราตัดใจไม่ จากสภาพที่เราเห็นเพราะว่าเขาตอนนั้นช่วงอาการก็
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
เนี่ยคือใครเป็นมะเร็งเนี่ยคือตายแน่นอนละเราคิดอย่างเงี้ย
เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
อ่ะแบบว่าเราจะตายแล้วเหรอลูกจะยังไงเนาะลูกจะอยู่ยังไงลูกจะงุ้นงี้งั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาคิดดูว่าอ้าว ไม่เป็นไรคนเราไม่มันตายไม่ตายอย่างเงี้ยก็ตายอย่างอื่น
อืม
อ่ะไม่เป็นไรถามหมอเลยอยู่กี่ปีคะอยู่ได้อีกกี่ปีคะอะไรเงี้ย หมอเขาบอกว่า หมอตอบแบบว่าเป็นกลางๆนะคะ สัก5 ปีเต็มที่อะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจคุณหมอไงคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเขารักษาเขาทนกับการรักษาไม่ไหวเขาก็ไปก่อนก็มีอะไรเงี้ยแต่5 ปีนี่ถือว่าเยอะนะบอกคุณหมอที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะจะได้รู้ว่าจะทำอะไรดีนะใน5 ปีเนี้ย
อยากให้แดงได้บอกว่า พอมาเจอสภาพแบบนี้เนี่ย
จะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
เรา
แล้วก็เลย
ปรับตัวอย่างไรบ้างรวมทั้งลูกๆด้วยเราก็ไม่ไปเยี่ยมที่บ้เราก็เห็นว่าลูกๆ
บอก กับลูกกับน้องบอกว่า ฉันจะเอารูปนี้นะวางหน้าตก
ก็ทำอะไรที่ไม่เคยทำให้นะ
นู่นนี่นะ
ตักน้ำผลไม้ทำนู่นไอ้นี่ดูแลคุณพ่ออะไรเงี้ย
ลูกก็ร้องไห้ลูกก็บอกว่าทำไมแม่เป็นอย่างนี้แบบแม่อย่าพูดอย่างนี้สิบอกว่าอ้าวลูกมันก็ต้องตายอ่ะลูกก็บอกว่า แต่แม่จะต้องไม่ตายตอนนี้สิคะแม่ทำอย่างเงี้ยมันทำให้ผมแบบไม่มีกำลังใจนะอะไรเงี้ยเราก็โอ๊ยโอ๊ยโอเคโอเคโอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปรักษาตาม
ใช่
step
อ๋อจากวันที่รู้กับวันที่รักษาแบบว่าไปตรวจที่ไม่เจอแล้วเงี้ยระยะเวลาขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ 1 ปีพอดีค่ะ1 ปีพอดีเพราะว่ามีผ่าตัด แล้วก็รอแผลต้องรอให้แผลแบบว่า แบบไม่เขาเรียกว่าให้แผลมันสนิทก่อนนะเนาะ
อา
แล้วก็ถึงจะไปเริ่ม แบบสแก
อา
นแบบว่า แบบ bone scan แล้วก็ไปเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ทุกอย่างก่อนที่จะไปให้เคมีไปให้คีโมแล้วก็ให้คีโมก็บอกคีโมแรกก็นัดลองดูซิว่านัด3
อา
อาทิตย์ครั้งเนี่ยอาการจะเป็นยังไงพอให้ไปปรากฏว่าก็ไม่เป็นอะไรเลยก็กินข้าวได้อะไรน้ำหนักขึ้นหมอค้อนเลยค่ะหมอบอกว่าเอ๊ะ อัญชุลีออนอะไร <laughs>
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วก็พอเสร็จปุ๊บพอไปมาเป็นเคมีน้ำขาวแต่หมอเขาก็บอกตลอดนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเคมีน้ำขาวเนี่ยมันจะแรงมากนะมันจะเกิดอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะตามทั่วไปที่คนเขาจะมีนะ เราก็บอกเราก็เตรียมพร้อมที่จะทำใจอย่างนี้แต่พอให้แต่ตอนที่ให้คีโมอันแรกเลยค่ะคีโมสีแดงอะนะคะคีโมแรกอะผมแบบเป็นกระจุกเลยค่ะ ก็เลยให้ลูกชายน่ะโกนออกให้เพราะว่าลูกชายเขาบวชมาแล้วไงเขาก็จะเคยโกนตัวเขาเองเขาก็จะโกนให้แม่
อา
แล้วก็คือก็เนียนเลยนะคะไม่มีขึ้นเลยนะจนกระทั่งให้คีโมเสร็จอะคือแบบเนียนเลยไม่มีต้องโกนเพิ่มด้วยนะเนียนเลย ไม่มีเลยแล้วก็ขนตรงขนตานะไม่เหลือเลยอะ
อ๋อมันหลุดหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หลุดหมดเลยค่ะแล้วก็พอให้เนี่ยพอให้เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อย่างไรหรือเรามีความเครียดแล้วใช้การทำศิลปะ
ก็ดีใจค่ะดีใจคือ ที่ดีใจเพราะว่า
ผ่อนคลายตัวเอง
มันรำคาญ
จริงๆต้อง
คือรำคาญคือแบบว่า
บริจาคเนี่ยมาพูดในแง่ของการใช้ศิลปะบำบัด
แบบโอ๊ยมันแบบ เราเป็นคนที่ทำอะไรแบบเร็วอ่ะ
แต่ว่าตัวเราเองพี่หน่องเองพี่ออฟเองพี่แดงเองตัวผมเองก็
แต่ตอนนี้กลายเป็นเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำอะไรเนี่ยมันแบบ
อาจจะมาจากมุมหนึ่งเราไม่ได้ใช้ทำศิลปะเป็นงานอดิเรก
มันดูแบบเชื่องช้า มันไม่ได้อย่างใจ
เราดันใช้ศิลปะเป็น
อะไรแค่นี้ก็คือแบบลำบากคือแบบ
อาชีพเพราะฉะนั้น
จะต้องระวังจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ปกติแบบว่าไปอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยระวังแต่ตอนนี้คือแบบมันกลายเป็นว่าต้องระวังมากขึ้น
มันไม่ได้ลดความเครียด มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างความเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคนละเวนะแต่ว่า
อาหารการกินก็ระวังมากขึ้นไปอีก
สิ่งสุดท้ายที่ผมคิดนะเมื่อกี้ฟังพี่ออฟแล้วเนี่ย
ก็กลายเป็นเคสที่เหมือนแบบ
คล้ายๆกัน
ทำให้หลายๆคนที่อาจจะเหมือนป่วยอยู่หรืออะไรเงี้ยเหมือนมีความหวังขึ้นมาด้วย
เป็นพวกคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนเหมือนกัน เพราะเราคิดว่าเราทำงานกับสิ่งที่เรารัก
อะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย
เราทำงานอยู่กับศิลปะเสื้อผ้าซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบ
มันก็แบบมีเคสที่แบบรักษาหายนะอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
บางทีเราก็จะทำงานวัน
งี้
ในตอนที
18 ชั่วโมงบ้าง20ชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเกินบางทีไม่รู้ตัว
่ยังเป็นอยู่นะคะที่ยังให้คีโมอ่ะ
แล้วก็แต่บังเอิญผมเนี่ยโชคดีว่า
ก็จะมีข่าว คนนั้นเสียชีวิตเพราะอย่างนี้
ในรอบ10ปีที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่
คนที่รู้จักก็เสียชีวิตเพราะนี้เราก็ มันก็มีบอกว่า
นะฮะแล้วก็
เราอาจจะ
หน้าที่ของผมทุกเดือนก็คือต้องไปพบหมอโรคหัวใจ
ไปเหมือนเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคิดคือป้าจะคิดไว้สองช้อยอยู่แล้วไง
กับคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็ เลยได้มีโอกาสเรียนรู้ว่า
แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาตอนนั้นแล้วเราเจออย่างเงี้ย
โรค หัวใจมันมาอย่างไรโรค
เราก็ไปอย่างนี้เนาะ
dementia อัลไซเมอร์มันมาอย่างไรอะไรเงี้ย
แล้วแต่ว่าถ้าหายก็โชคดีของเรา
นั้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าพฤ ฤติกรรม
อ่า
แค่นั้น
ต่างๆซึ่งเมื่อกี้พอคุณหมอพูดมาเราหัวเราะ
ตอนนี้ อันนี้คือหมายถึงว่าผ่าออกไป
ว่าเราจัดอยู่ในโรคพวก
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
กลุ่มเสี่ยงสูง
อ๋อ
อันนี้ป้าก็แบบว่าใส่ซิลิโคน
<laughs> เพราะว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้
อ๋อ
แบบว่าเราเวลาเราแบบมาทำงานนะเราใส่ซิลิโคนให้มันแบบว่า
เราเป็นโรค เกี่ยวกับ สุขภาพสมองเนี่ยเราทำทั้งหมด
ให้มันเหมือนมี
แล้วก็ทำเยอะด้วย
มีเท่ากับ
แต่ปกติก็ไม่อ่ะก็เอาแบบแผ่นซิลิโคนแปะจุกข้างเดียวแล้วก็เดิน
<laughs> เพราะฉะนั้น แต่ว่าด้วยความที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราไกลตัว
อ๋อ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ